มื้อเย็นวันนี้ อะโวคาโดใช้แค่ครึ่งซีกเองนะ อันนี้เก็บเอาไว้พรุ่งนี้ แล้วก็ไก่ชิ้นสุดท้ายแล้ว แล้วก็แครอท แครอทนี่ซื้อมาเยอะมากยังไม่หมดสักที แล้วก็ celery เหลืออีกนิดนึง แล้วก็ น้ำ สปาเกตตี้แบบนี้โบโลเนส โบโลเนส ใส่ไปสัก2ช้อน แค่นี้แหละอ้อแล้วก็มีชีสแบบนี้ ชีสแบบนี้ ชีสเหลืองๆอันนี้อร่อยมากเลยนะ แล้วก็อันนี้วันเนอร์เมเยอร์ เบคอน แต่ไม่เห็นจะมีเบคอนเลยนะ เหมือนไข่มากกว่า ใส่ลงไปช้อนเดียวพอ เปลือง แล้วก็มีอันนี้ กรุบกรอบ ใส่เตานานไปหน่อย <laughs> มันเลยแข็ง แข็งใช่ไหม ฮ่าฮ่าแข็ง ตายตาย โอ้กินไม่สวยเลย
<laughs> อ่ะกินเลย อืม อร่อยครับ
มีชีสด้วยนี่
อืม
อันนี้ มากำกับ <laughs> เป็นไง
อร่อยจริงไม่ได้บังคับให้อร่อยแต่แค่กินไม่ถูกใจเท่านั้นเอง
กินไม่ได้กินไม่ถูกใจ เดี๋ยวมองไม่เห็นว่ามันมีชีสไง เห็นไหมเขียวๆยังมองไม่เห็นเลย เขียวๆก้อนเบลเลอร์ นะ
เห็น คืออะโวคาโด
อุ๊ยแข็งจริงด้วยว่ะ ตักขึ้นมา แล้วก็เอา วิธีกินอาจจะดูไม่ค่อยดีนะ แต่ว่ามันอร่อยมาก อร่อยสุดๆ เพราะว่าชอบแป้งไอ้นี่อยู่แล้วอะแป้งแบบเนี้ย พอดีใส่เตาอบนานไปหน่อย มันเลยแข็ง แต่ก็อร่อยว่ามีชีส ก็อะโวคาโด โปะเข้าไป แล้วก็ชีสโปะเข้าไป กินพร้อมๆกัน อร่อยสุดๆเลย ขนมก็จะมีองุ่นเม็ดเล็กๆ แล้วก็คุกกี้ส้ม แล้วก็ อย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็วอลนัท วอลนัทเป็นแบบนี้ อร่อยมาก ยิ่งกินกับผลไม้ยิ่งอร่อย แล้วก็คุกกี้ มันต้องมีของหวาน บ้าง ข้างในจะเป็นแยม วุ้นๆ อันนี้อร่อยมาก แล้วก็อันนี้ของโปรดของออฟเลย แต่จี้ก็จำใจกินไปงั้นแหละ
เนี่ยผมอยากกินน้ำไหมกินแต่บอลนักไหม
เดี๋ยวจะเสียใจเสียน้ำใจเขาอุตส่าห์ให้มา เหมือนแยมอัดแท่ง วันนี้กินมุสลี เหมือนเดิม แล้วก็โยเกิร์ตบลูเบอร์รี่ แล้วก็ผสมนมแอลมอนด์ แล้วก็อะโวคาโด แอปเปิ้ล กล้วย วอลนัท เห็นไหม สุขภาพไหม อิ่มด้วย
ก่อนการ เดินทางไกล อืม อร่อยอยู่แล้ว
มื้อเย็นวันนี้ ซาลามี่ ซาลามี่แบบนี้ ไม่รู้เขาเรียกซาลามี่หรือเปล่า ในนี้ไม่เห็นมีเขียนว่าซาลามี่เลยเนาะ อย่างเงี้ย แฮมแล้วกัน อ่ะ แฮม แล้วก็ celery แล้วก็แครอท ผัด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  เสร็จปุ๊บเราก็เอาเส้นสปาเกตตี้ ในห้องเขามีเหลือ ก็เลยเอามากิน ต้ม แล้วก็จะใส่ซอสอันนี้ อันนี้ก็ของที่ห้อง อันนี้ซื้อมาเอง เอามาผสมกัน
สปาเกตตี้ ของเหลือ
ของเหลือแต่ว่ามันยังอร่อยนะ
กินสิ เดี๋ยวกินด้วย มันมีความเปรี้ยวแล้วก็ความเค็มนิดหน่อย ของสปาเกตตี้
บอกอร่อยตลอด เดี๋ยวเขาก็นึกว่าชมกันเอง
เฮ้ย
มันก็ต้องบอกว่ามันนุ่ม
มันได้ใจสูง
มันแข็ง มันเค็ม มันรสชาติยังไง อะไรอย่างเงี้ย
สปาเกตตี้ก็เหนียวอยู่นิดนึงแต่นุ่มแล้วก็อุ่นกินได้ ส่วนอันนี้ก็เปรี้ยวนำ ก็มีรสเค็มนิดนิดนึง ถ้าเผ็ดกว่านี้จะดีมาก
งั้นเดี๋ยวไปซื้อพริกป่นมาก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวไปซื้อร้านนี้